Challenge ข้าวกะเพราไข่ข้น
แต่วันนี้มันพิเศษไปกว่านั้น นี่เฮียผมจะกินเองนะครับ โอ้โหสุดยอด
จะให้พูดเหมือนที่แนทพูดต้องบอกว่า easy
แน่ใช่ สองจุดห้า กิโล
ยากอยู่นะ
<laughs> คอมเมนต์ได้เลยครับผม กากหรือว่าออน ฮารุปี้ครับเชียร์เฮียผมหน่อย
สู้สู้
นี่เป็นไงมีกำลังใจยัง เอาไม่เหรอดูโอ้ยจะหมดแล้วครับคุณผู้ชมโอ้ยสวัสดีครับ สามพัน คนนะครับ ตอนนี้ สามพัน คนแล้ว เย็ดแค่คนดูเยอะจัดเฮีย
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนักกล้ามหมื่นแคลแล้วก็
สวัสดีครับ
Nat vs Food นะครับผมพูดชื่อถูกแล้ว
ครับ ถูกแล้วดีมาก
มีฮารุปี้ด้วยนะมาออกกล้อง มาตรงนี้กล้องอยู่ตรงนี้
เย้
เออพี่เดสวัสดีค่ะฮารุมิค่ะ
อ่า
โอ้
สู้สู้
น่ารักมากครับ
ありがとう。
อะไรกัน <laughs> ก็วันนี้เราอยู่กันที่ร้านกะเพราล้มยักษ์เพชรบุรีซอยห้า
ใช่ครับ
อ่ามาทำ challenge ข้าวกะเพราไข่ข้น
ซึ่งปกติแล้วผมจะเป็นคนกิน แต่วันนี้มันพิเศษไปกว่านั้น นี่ เฮียผมจะกินเองนะครับ โอ้โหสุดยอด
ถ้า ถ้าจะให้พูดเหมือนที่แนทพูดต้องบอกว่า easy
แน่ใช่ สองจุดห้า กิโล
ยากอยู่นะ ก็ต้องบอกกันว่าที่ร้านเนี่ยครับผมเขามีเป็น challenge จานนี้นะ
ครับ
ถ้ากินหมดภายใน สามสิบ นาที
กินฟรี
คือกินฟรีต่ำกว่าสิบห้านาทีก็คือกินฟรีด้วย
หมด สิบห้านาทีใช่
แล้วจะได้เงินอีก หนึ่งพัน บาทด้วย
อ่าต่ำกว่า
อ่า
สิบห้า นาทีได้เงินด้วย
ได้เงินด้วย
ต่ำกว่า สามสิบ นาทีกินฟรี
กินฟรีแล้วจะมีสองมีเป็นสองเมนูเนาะ มีเป็นตัวกะเพรากับตัวบะหมี่ล้มยักษ์
ครับ บะหมี่ ใช่
อ่า บะหมี่เดี๋ยวไว้ถ้าผมทำอันนี้ได้เดี๋ยวผมค่อยมาเอาอีกพันหนึ่ง
อ่า แต่วันนี้คุณเอาให้หมดก่อน
ใช่ ไม่น่ารอดนะเนี่ย
<laughs> เฮ้ย ไหว
การที่ผมเอาแนทมานี่เป็นการแบบว่าเพิ่ม skill เหมือนอาจารย์อยู่ด้วย
สาธุ
จะเป็นแบบว่าทำให้แบบมีพลังในการกินเยอะขึ้น
โอ้โห
มีคำแนะนำอะไรให้ลูกศิษย์คนนี้บ้างไหมครับผม
ก็
นะโมสามจบ
สู้ๆนะครับ เอาให้เต็มที่ครับเฮีย ผมคิดว่าเฮียทำได้ ถ้าเฮียถอดใจเฮียก็จะทำไม่ได้ เฮียต้องแบบว่า
นี่ เจ็บเลย อ๋อเหรอ
เจ็บ
สู้ๆนะเรามีเวลากินทั้งหมด
สู้ๆครับเฮียสู้ๆ
สามสิบ นาที แต่ว่าจะพยายามทำให้ไวกว่านั้น
ถ้าถ้าเฮียกินไม่หมด เฮียช้ากว่า สามสิบนาที ผมมั่นใจว่า คอมเมนต์ได้เลยครับผม กากหรือว่าออน
นายก็ถ้าคุณเห็นเทปนี้แสดงว่าผมกินทันเวลา
นี่
ถ้าคุณไม่เห็นเทปนี้แสดงว่าผมกินไม่ทันเวลาถ้ากูไม่ลง
กูไม่ลง เฮ้ย ไม่เอาดิ ไม่เอาดิ
กูไม่ลง
ไม่เอาดิ
นักกินหน้าใหม่นักกินหน้าใหม่
ใช่ใช่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ใช่ครับผม
มาครับจานจับเวลาผมหน่อย
ครับผม
มา
สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับผม
กินแล้วครับผม
โอเค เห็นไหมครับ เห็นนะ โอเค สู้ๆเฮีย ไข่ข้นเขาดีนะผมมากินรอบที่แล้วคือแบบบอกเลยว่าไข่ข้นกับกะเพราเขาดีมากกะเพราเนี่ยจะมีความหอมพริกสามชนิดกลิ่นหอมพริกแห้งเนี่ยชัดเจนมากมีเอกลักษณ์นะครับผม เพราะว่าผมเคยกินแล้วผมเลยบอกได้นะแต่เฮียลองกินไปครั้งแรกอ่ะเป็นไงบ้างครับเฮีย
เออ
อร่อย
แต่กินยากอยู่นะ
แต่มันไม่ได้กินง่ายเหมือนแกงกะหรี่
อืม
อันนี้ผมแนะนำเลยกินกับซุปมันจะแบบลื่นกว่า ไม่ติดคอ ใช่กินกับซุปง่ายกว่า กินบ่อยอยู่นะยี่ห้อนี้ก็เข้าสักทีนะครับผมนะก็กินบ่อยนะก็ทั้งน้ำเปล่าอะไรเอ่ยอะไรเนี่ยนะก็ดื่มตลอดเข้าสักหน่อยนะเฮียนะอะไรก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยอร่อยมากเลยนะ
อืม
เฮ้ยนิ่งๆแต่แบบว่า คือแบบเงียบๆฟาดเรียบนะครับเอาเรื่อง <laughs> ตอนผมฝึกครั้งแรกใช่ไหม ประวัติผมเลยนะต้องย้อนไปเมื่อประมาณปีคริสตศักราชเอ่อ สองร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับผม
เกินไปแล้ว
สมัยนั้นก็ชาวอียิปต์กำลังเข้ามาในประเทศไทยตอนนั้นยังพีระมิดยังไม่ได้สร้างนะ อืมแต่ว่าเขามาชวนผมคือเขาคุยกับผมว่าชาวอียิปต์เนี่ยเขาทำข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวของทางอียิปต์
อืม
ข้าวเหนียวเขาทำ challenge รู้สึกว่าสี่กิโลครับบอกว่าถ้าผมกินหมดเขาจะบูชาทำพีระมิดไว้ให้เพื่อเป็นบูชาให้กับผมอะไรเงี้ยเออตอนนั้นผมก็เลยไปกินข้าวเหนียวแล้วผมก็ไม่รู้จะไหลต่อยังไงแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยดูข้างหน้านะครับดูเหมือนไม่ลดนะครับคุณผู้ชมแต่ผมให้ดูข้างหลังครับแทบไม่ลดเหมือนกันครับผม <laughs> หยอกเล่น เออให้ดูให้ดูจะได้มีกำลังใจคนดูจะรู้สึกว่าเฮ้ย กี่นาทีเนี่ยประมาณสี่นาทีเออประมาณสี่นาทีเกือบครึ่ง เฮ้ยรักษาจังหวะนี้ไว้คุณ ฮารุปี้ครับเชียร์เฮียผมหน่อย
สู้สู้
นี่เป็นไงมีกำลังใจยัง เอาไม่เหรอดู ดูเฮียคุณ
สู้สู้
สู้สู้สู้คือถ้า กินไปแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มเต็มปากอะ เราไม่ต้องยัดถ้ายิ่งยัดมันจะยิ่งเคี้ยวเต็มปากเคี้ยวเรื่อยๆแล้วมันจะแบบกลืนไม่ได้สักทีเรากินเป็นคำแล้วค่อยๆกลืนกินเป็นคำค่อยๆกลืนใช่ตั้งสติเอา เพราะถ้ายัดไปเรื่อยมันก็จะอมอมอมไปเรื่อยมันกินยากนี่ความรู้ได้ความรู้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากฝึกกินนะครับเหลือยี่สิบสองนาทีนะครับเท่ากับเฮียกินไปแล้วประมาณแปดนาทีนะครับผมโอ้โหแปดนาทีแต่ว่าการกินจุเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่ว่าแบบว่าตอนแรกๆเห็นไวๆแบบนี้แล้วมันจะหมดไวไปเรื่อยมันจะช้าลงเรื่อยๆครับเพราะว่าการกินจุมันจะกินยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยกเว้นคนที่เก่งแล้วแบบผมนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นบ่อยๆว่าผมแบบจะกินไวมากแล้วก็เก่งมากอะไรเงี้ยนะครับผม เอากูมานั่งเอาดิผมก็จะพูดอย่างนี้แหละ คิดอะไรออกก็จะพูดคือวันนี้อ่ะคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าก็ถือว่าอันนี้เป็นการสุดน่าจะครั้งแรกเลยด้วยซ้ำมั้งที่แบบว่ามากินจริงจังแบบนี้ของเฮีย เอ่อก็สวัสดี คนดูทั้งเอ่อหนึ่งพันสองร้อยคนด้วยนะครับผมเฮียยงสู้สู้เฮ้ยเฮียยงสู้สู้อ่ะผู้เฒ่าเต่าอ้าวเฮียมีคนบอกผู้เฒ่าเต่าด้วย
เอากูไปสัตว์
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นกดโกรธแล้วเนี่ยเห็นไหมกดโกรธเต็มเลยโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีคนดูทั้งเอ่อสองพันคนด้วยนะครับเฮ้ยสองพันคนแล้วไงเฮียเอาเรื่องว่ะ เฮียยงสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครับผม เอ้ยมีมีคนเป็นกำลังใจให้ด้วยเฮีย อะไรเนี่ยป้าแดงเย็นตาโฟ คลิปป้าเมื่อไหร่จะลงอ้าวเฮียเฮียไปถ่ายเขาไว้เฮียไม่ลงอีกเหรอ <laughs> เราดองคลิปไว้เนี่ยเราอ่ะ เฮียป้าแดงมันมาทวงอ่ะ
กลับมาได้แล้ว
กลับมาได้แล้วไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ไม่ใช่นะครับผมอุ้ยจะหมดแล้วครับคุณผู้ชมโอ้ยสวัสดีครับ สามพัน คนนะครับตอนนี้ สามพัน คนแล้วเย็ดแค่คนดูเยอะจัดเฮียนี่ครับผมเป็นไงกำลังใจเยอะมากนะครับ <laughs> จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ <laughs> ลองยืนยืนแบบขยับขยับตัวขยับบิดซ้ายบิดขวาใช่
ไม่เอาสิบห้านาที ไม่ได้หนึ่งพันนะ
สิบห้าทีก่อนตอนนี้คือเลยสิบห้าทีนะคือไม่ได้ หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับผม แต่ว่าใกล้จะหมดแล้วโอ้ย เฮียอึ้งเนี่ยเฮียทำได้ว่ะ
ฮะ
เฮ้ยคุณทำได้ สุดยอดคุณแม่งเอาเรื่องว่ะ ไม่เคยเห็นเฮียกินแบบคือปกติเฮียก็กินเยอะนะคุณผู้ชมแต่ผมไม่เคยเห็นเฮียแบบมากินแล้วชั่งน้ำหนักอะไรจริงๆแบบเนี้ยที่มันสองจุดไอ้สองจุดห้ากิโลแบบนักกินเขากินกันอ่ะ นี่ถือว่าเป็นเทปแรกๆเลยนะเนี่ยใช่ไหมที่คุณทำอ่ะเฮ้ยคุณเอาเรื่องเช็คดูก่อนนะร้อนหรือเปล่าเดี๋ยวลวกลิ้น ขอต่ำยี่สิบได้ไหมสองนาทีเนี่ยลองลองเอาดูแบบ ในชีวิตนี้กูจะตายกับมึงแล้วอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> เนี่ยสองนาทีอะ เฮียจะยี่สิบโอ้ยยี่สิบนาทีนี่เฮียแบบตึงจัดเลยนะเอาเรื่องเออสู้สู้ โอ้จะหมดแล้วจะหมดแล้ว โอ้ยเฮียกูทำได้ว่ะ เดี๋ยววันนี้ลงเลี้ยงโรตีข้างล่าง เลี้ยงโรตีเฮียอะไรเฮียกินยานบอกผมผมจ่ายเอง เฮียกูไม่พูดเลยนะวันนี้ <laughs> ตั้งใจกินมากเลยถือว่าแต่แต่ว่าเทปนี้คือผมอะ เกรียนแหละแต่คือเฮียตั้งใจแต่ผมไม่อยากให้คุณผู้ชมดูแล้วแบบมันเงียบหรือมันเครียดเกินไปนะครับเอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยเคลียร์เคลียร์อีกเคลียร์อีกเอาให้หมดเลย เอาแบบนักกินญี่ปุ่นเลยเฮีย เหลือสิบเอ็ดนาทีนะครับผม อ่ะซ่อมเอ๊บหมดปากดื่ม เฮ้ยเฮียเอาว่ะ เฮียไม่พูดอะไรกับผมเลยผมจนผมแบบกลัวเฮียจะต่อยผมอะผมกวนตีนมากไปวะเนี่ย
ไม่หมด
เฮียลุ้นลุ้นเนี่ยไอเราก็ลุ้น โอ้ยหมดแล้วเว้ยโอ้ยสุดยอดยอดยอด ตบมือให้ก่อนเฮียยงนะครับทำสถิติกะเพราล้มยักษ์นะครับผมเพชรบุรีซอยห้า
นะ
กะเพรา challenge สองจุดห้า กิโลกินหมดกินฟรีวันนี้เฮียผมทำเวลาไปทั้งหมดประมาณเอ่อ
สิบเก้า
สิบเก้านาที ยี่สิบกว่ายี่สิบเท่าไหร่อ่ะมันจะยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
สิบเก้านาทียี่สิบสามวินาทีครับผม ไม่ถึงยี่สิบนาที ไม่ถึงยี่สิบนาทีโอ้ยคุณคิดคุณคิดไว้ไหมว่าคุณจะไวขนาดนี้หรือว่าคุณคิดทีแรกคุณคิดไว้ประมาณไหน
แต่แน่นอยู่นะ
ขอสัมภาษณ์หน่อย
ตอนแรกคิดว่าน่าจะต่ำกว่าสิบห้าได้
น่าจะต่ำกว่าสิบห้าได้
ที่คิดนะ
อ่าแต่ว่าอันนี้ก็ต่างจากที่คิดไว้ไม่เยอะนะ
โอ้ยก็เยอะ
ไม่เยอะสิบห้านาทีเพิ่มมาอีกประมาณสี่นาทีก็ไม่เยอะถือว่าผมว่ามันอยู่ใน rate ที่อุ้ยโอเคเลยแล้ว challenge ครั้งแรกสุดยอด
จะบอกว่าไม่ได้กินจริงจังอย่างเงี้ย เรียกว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้กินเลยดีกว่าสี่ห้าปีแล้ว
แทบจะไม่มีเลยก็ได้
อ่าใช่
อันนี้ก็ถือว่าเป็น
อันนี้กับ อ่ะเรียกว่าประเดิมอันแรกเลย
ประเดิมมาแรกเลยสุดยอดมาก
กับอันนี้เป็น กะเพราล้มยักษ์นะครับผม สองจุดห้า กิโลก็วันนี้ทำเวลาไปทั้งหมด สิบเก้า นาที
ยี่สิบสามวิ
ยี่สิบสาม วินาที
ทำหน้าขิงไปทีนึง นี่ easy
easy
easy อย่างชอบอย่างชอบเฮียกลัวเรื่อง
ติดนิสัยมึงมาไอ้เหี้ย
เฮียกลัวเรื่องเฮียเอาเรื่อง
อ่าวันนี้ก็ขอบคุณร้านกะเพราล้มยักษ์มากๆนะผมที่ เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ให้เราแบบว่ามา challenge กันอย่างนี้
ใช่ ครับผม และสำหรับใครที่อยากตามมา challenge ก็ตามมาได้นะครับเขาก็มีทั้งบะหมี่แล้วก็เป็นกะเพราที่เฮียเพิ่งกินไป
อ่า ครับผม อ่า ใช่
ก็ตามมาได้น้ำหนักเนี่ย สองจุดห้า กิโลเหมือนกันเลยใช่
สองจุดห้า สามสิบนาทีกินฟรีถ้าต่ำกว่าสิบห้านาทีก็คือจะได้หนึ่งพันหนึ่งด้วยนะครับผม
พันหนึ่ง ใช่
แล้วก็สุดท้ายแล้วฝากช่องน้องชายผมด้วย
Nat vs Food ครับผม
แล้วก็ ฮารุปี้ด้วยกองเชียร์
เก่งมาก
เก่งมาก
สุดยอด
ธรรมดา
นี่ธรรมดา
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เฮียกลัวเรื่อง
โอเคแล้วไว้คลิปหน้าเราจะไปกินอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับต้องแกงกะหรี่ต่อแล้วแกงกะหรี่สองกิโลนะ
ไปจัดไป